ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับมื้อนี้
ก็แปด ครับ
ก็เป็นวันที่สิบสองแล้วครับเนาะตามวันนัดหมาย
ครับดี
แอดก็ได้เดินทางมาที่
โอ้บัดนี้มาเปลี่ยนแปลงหลายรูปแบบนะครับมาซึ่ง
วัดป่าโนนยอนะครับ
เพิ่นถวายให้เนี่ย
ซึ่งเพิ่น
ครับผม
คุณคุณหารนะกันใช่ร้อยเอ็ด
น่ามี การนำองค์
คุณหาคุณท่านไทยรอยเอ็ดบ่ครับที่ถวายให้
พระประธานมาถวายที่วัดป่า
ครับผม งวดก่อนยังบอกไม่นะครับ
โนนยอเนาะครับเนาะ
ถึงมาบัดนี้เรา กำลังคุยกับพระอาจารย์
โนนยออำเภออัมพวาปี
ถึงมาหอดพอดีนะครับ ครับครับ
อ้าวสวัสดีครับ
พระอาจารย์ครับผม
งามบ่
ถึงมาหอด
โอ้งามงามครับ
โอ้เพิ่น
ครับพอดีเจอพวกมอเตอร์ไซค์มากเลย
เอาไปสวดมื้อนั้นเพิ่นถวายมาเดี๋ยว
ขี่พอดีเลย
กับพระประธานนำกันนะครับเด้อ
จะได้มา รวมกันพี่ครับ
มาออกมาจะเข้าไหมนี่กินของกินปลากันไปเขาเข้า
ครับแต่ยังว่าได้กินแล้วคุณอาจารย์ครับเพราะมันยังนะครับ
กำลังถามกำลังกำลังกำลัง
ครับผม
ว่าเป็นหยังดอกแต่ไม่ครัวกับประเทศกินอยู่ค่ะ
ครับผม
น้ำ
เอ้ย
โอ้ได้ยินข่าวว่า โชคดีว่าครับเมื่อพนักงาน แต่กันได้รับก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เล่นแต่สามตัวสองตัวมาเล่นบ่ตัดหาง
โอ้ยเนาะโอ้โชคดีกัน เป็น
คนถูกก็ก็ถูก
ว่าโชคดีแต่แอดตัวฉันแอดนี่เป็นสะพานบุญซื้อตัวนี่เนาะ
ค่ะ
ซื้อเราก็ถือจงใจจะเป็นสะพานบุญให้ซื้อมั้ง
โอ้ยบ่ได้อัน
ครับผม อืมครับนี่ ทางแม่บ้านเพิ่นก็ ถือกันทุกคนนะครับ ว่างวดที่แล้ว
คนถูกก็ถูกเพราะว่าเจ้าของอยากอยากถูกสามตัวดิ
เก้า เก้า
ครับ
งวดถูกก็ถูก
แอดแดงก็เล่นแต่สามตัวครับสองตัวบ่ได้เล่น
แมน เอา
<laughs> หวังว่าจะเอาคักๆนี่แหละครับ
แมน แต่ว่ามันก็สองตัวบางตัวบางเทีมันก็เข่าเต็มเต็มอยู่ของเราเข่าเต็มเต็มเลยสามตัวไม่ได้กลับเลย
ว่าแม่นเทียนนี่เลย
ไม่ได้ปีนท้องพ่อ
นี่ล่ะมันจังบ่เบิ่งง่าย
เอานี่ก็ได้เหรอ เสียงท้ายถูกอยู่นั่น
ได้ตั้งแปดตัวเดียวหนึ่ง
หอยท้ายว่าแปดสองสองไหม
โอ้เขาจุดบอกครับ
อืม
มันดับแหมได้ตั้งแปด
พอดีเลยครับ
เอาคือไปจุดไหมครับ
เจ้ากำลังต้อง อาจารย์
เออถ้าว่าเป็นตามปากข่อยว่าแสดงว่าเลขวัดโน้นโน้นย่อเข่า
จุดไหมจุดไหม
นั่นน่ะเลขแปด
ข่อยท้ายว่าแปดสองสอง
เห็นบ่มันแปดสองสองที่เราว่าบ่เบิ่งน่ะ
จุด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  จุดต่อจุดต่อดับแล้วก็จุดไหม
หรือแต่มันสุดด้วย
จุดให้สุดเลย
พอไล่ก็มาเด้อพอไล่
เลขแปดเล่น
พอไล่ไหม
อะไรเสร็จ ผู้ใดนอกบ้านคุณ
โยมพอไล่เนี่ย
มาประสิทธิ์แม่นเด้อนี่แต่ว่า
แล้วมานอนนี่แหละมันมันขึ้น
เพราะในจุดจุดเราว่าแปดสองสอง
แล้วฝันว่ามีคนแบกศพเขามา
ได้ตั้งแปดตัวเดียว
หามสี่คนแบก
หันแข้งหนาลง
แสดงว่า
ด้านต้นหา
เขาแท้ๆ
เขาเขาแท้เลยดิ
อืม
มันแล้วเนี่ย
เห็นบอกครับ เป็นเลขแปดนะฮะเลขแปดยัง ขึ้นมากก่อนนะครับ
ดัง
พวก
แม่น
เราแปด
ไปหัน
ยูทูบเบอร์
สองสอง
ก็ค่อยรุ่นกันนะครับค่อยรุ่น
แม่นบ่
นะว่าเป็นเลขตัวใด
ท้องใส
ครับ
แม่นบ่เนี่ยแม่นรถคันขาวยูทูบเบอร์
ขึ้นมาตัวแรกเนี่ยเป็นเลขแปดนะฮะขึ้นมาก่อนเป็นเลขแปด เลขแปดอาจจะเป็นเลขสามก็ได้เพราะว่ามัน
น่าจะแม่นแล้วครับ
หรือว่าโยม
คล้ายๆเคียงกันนะครับเนาะ ครับแล้ว อาทิตย์พามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า ลงไปเล็กน้อยก่อนนะครับเนาะ ครับนี่ก็ ลอตเตอรี่ก็มา
โอ้เป็นเลขแปด
มาขายเลขเก้านะครับเนาะ
ต้องหา
เรียเล่
หาในห้องไหมครับ
แล้วบอกว่าติดพัดลมเปิดที่ข้างหลัง
แต่
ข้างหลัง
ปิดตัว
นี่นี่ตัวหนึ่ง
ปิดปิดให้นะปิดให้นะ
มี
ไอ้
มีอันนั้นบ่ครับเอาส้มเอาหยังมาเสียบก็ได้ถ้าใส่เทียนที่เวลานั้นมาฮ้อนแล้วล่มนี่
เพราะว่ามีตรงที่
มีมีบักส้มหรือว่า
เพราะว่า
ผลไม้อย่างอื่นก็ได้ครับเสียบจุดต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มามาจุดใหม่ไหม เจ้าผู้เป็นผู้จุด
เอาเอาผลไม้มาเสียบเอาครับคันใส่เทียนสั่นฮ้อนเด้ครับยามนั้นล่มก่อน
ญาติโยมให้ที่กันเดินมาชม
แปดมาแล้วไหม
ถือฮ้อนล่มเลยครับนี่
ที่มาเที่ยว
ต้องใส่ผลไม้เสียบเอาครับ
เมืองยอด มาไหว้
มันแปดไหม
ขอพรจากตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ
กับแปดนั่นแหละโอ้ยแปดหักจำ
ว่าโอ้ได้บ่ได้เงินเสีย
รางวัลที่สองเออที่หนึ่งสองสามสี่นี่ห้านี่ก็ยังดีครับ
มีทั้ง ที่ที่หาก็ออกคือกันที่
ครับผม
ไปให้รางวัลที่หกอยู่เรื่อยเว้ย
สี่ก็ได้ แม่นอีหลีเด้อค่ะบ่ได้
ส่วนส่วนมานี่ที่คือมามาเรื่อยอยู่มารางวัลใหญ่ๆเฮา
<laughs>
ค่ะ
ที่สามที่สองที่สี่ที่ห้า
รางวัลที่สี่ที่ห้าที่สองได้แล้วอันนี้
ครับผมโอ้
โอ้อยากได้เด้รางวัลที่หนึ่งนี่อยู่ทางไหนน้อ
บัด งวดงวดนี้งวดนี้สิสิมีรางวัลที่หนึ่งบ่ครับนี่
คิดว่ามีอยู่ค่ะ
มีเนาะมีเนาะโอ้ครับครับ
มีแท้ค่ะมีแท้แน่นอน
โอ้ยอยากเห็นรางวัลที่หนึ่งเด้
อ่าบัดนี้แล้วก็รอ
ก็ต้องเอารางวัลที่
บัดนี้
รอเอฟซี
หนึ่งมาแล้วเนาะ
ซึ่ง
เหมาโลดนี่เหรียญหน่อย
ซึ่งเพิ่นจะมากันอีกหลายคนอยู่ฮะเพิ่นก็อาจจะ
ทะเบียนรถดิ
ครับผม
สามหนึ่งศูนย์สี่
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 หนึ่งศูนย์สี่นะครับ เอฟ ซี ฟังไว้ครับ ให้รีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนนะครับเนาะ
แกว่าแต่ จตุพุ่นล่ะจตุพิมานพุ่นล่ะ
ครับผมอืม
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัด
วัดพระอาจารย์
พระ
อ่าหลวงปู่ดำสิ ขุนหารท่านใช่ไหม
ต่อคุณหาชันชัยซึ่งเพิ่นได้มอบพระประธานมาให้
เพิ่นถวายให้ไปสวดเลขไปสวดเลข
แก แกมาส่งพร้อม
บ่ไปส่งเฮาเอารถเฮาไปเอง
ครับผม <laughs> ทวันเบาครับ
แกมาฮอดนี่หกทุ่ม
ครับผมอืม หมายเลขทะเบียนรถก็
เกือบบ่ทันพรรษา <laughs> เกือบบ่ทันพรรษา
จ้า
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สี่เอ่อศูนย์สี่
สี่ศูนย์ สามหนึ่งศูนย์สี่บ่ครับบ่แม่นสี่ศูนย์บ่
แม่น บ่
สามหนึ่งศูนย์สี่นะครับ
ครับสำหรับ
ครับศูนย์
ผ้าหนาตัก
รถที่
ผ้าหนาตักสี่สิบนิ้ว
เข็นมากก็คือ
ครับสี่สิบนิ้วโอ้มาตรงกันครับนี่
สามหนึ่งศูนย์สี่นะครับ
แปดแปดสองสอง
หน้าตักสี่สิบนิ้ว
เลขสองขึ้นมาแล้ว
หืม
อ๋อ <laughs> คือดีโพดแท้
นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะ
ใช่
สองสอง
พา
ไปก่อนจุดเดี๋ยวนี้
อีหลีติ
จะพา เอฟ ซี ไป
บ่บ่บ่โพดละครับ
แต่ว่าตัวแปดมันหักออก
ไปตาม
เราบอกว่าแปดแปดสองสองนี่เลขสองขึ้นมาแล้ว
ไปตามธูปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ได้เป็นเลขแปด
อืม
บัดนี้ มาตาม
นั่นได้เลขสองลงมาแล้วเห็นบ่
จะ ครับผม
รถที่เข็นองค์พระประธานมากก็คือ สาม สองแปดศูนย์สี่บ่ ส่วนหน้าตักขององค์พระก็คือยี่สิบ
นั่น
นี่ครับนี่
นิ้วนะครับ
อืม
เลขสองกำลังขึ้นมาแล้วเห็นมั้ย แม่นครบแล้วว่าอีหลีแปดสองสอง
อืม สิบ่เข้าเต็มเต็มบ่เนาะบัดนี้สามตัว
เดี๋ยว
ตรงๆบ่งวดนี้
กับเลขที่นี่ก็เดี๋ยวผมจะ พามาเบิ่งกันเบิดให้ให้จุดใหม่เบิดกันนะครับเนาะ
มึงเอาหินไหนฝนนี่กูถามมึงดิ
บ่ได้ผลนะจ๊ะ
แต่ว่าแปดรุ่นแล้วครับแปดรุ่นแล้วแปดรุ่นแล้ว
ให้ใหม่เบิดกันนะครับผมจะพามา
รุ่นแล้ว
ตามอีกครั้งหนึงมา
ส่วนรถที่เขียนลงภาพมาลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สี่นะครับ
แปดยังแปดสองหกสอง
แปดสองสองเลขสองถึงว่าสิครับเนี่ย
คันแปดสองสองนี่เลขวัดนี่เขาแท้แน่นอนเลยบัดนี้พี่
ก็ว่ากัน ขอให้ออกมาแปดสองสองเด้อคัน
บอกเดียว
คันเลขวัดสิเข้าแล้วว่า
อืม
บ่มีหยังเพิ่มเติมเลยดิบัดจบมือนี้เด้อเด้วัดนนย่อ
ครับ
จบมือนี้สรุปมือนี้
ครับ
โอ้กะสิแม่นโพดกะสิโพดเราก็ง่ายเลย เจ้าเขียนไว้บ่เดี๋ยวนี้
แม่อี
เลขคืออยู่ทั้งในพุ่นติ เลขอยู่ทั้งในคือที่ ปันจับว่างให้บัน
คันมันแปดสองสองนี่ก็สิโพดดอก
แปดสองสองได้ฟังว่ายิน ทีนี้เนี่ยคือแปดกับสองมาแล้วยังอีกสองตัวหนึง
มันหัก แล้วว่า
แปดลดแล้ว
จุดแล้วจุดบ่ติด
คันเลขสิออก
ท้ายก่อนจุด
คันเลขวัดสิเข้าให้ออกแปดสองสองได้แล้วว่า
แต่ว่าถ้าเลขเขางวดนี่ของวัดปานนย่อให้มันเขาแปดสองสองเรื่องเลขนี่ออกมา
อืม
เห็น
แต่ว่าส่วนตัวเลขที่จะให้ซื้อนั้นตัวไม่แม่นบ่ครับ
แม่นอันนี้มัน
อันนี้อันนี้เป็นเสียงไทยซื่อๆว่า
ถ้า
ถ้าสิออกอยู่นี่
ของวัดปานนย่อเขาเนี่ย ให้เลขทูปตัวนี้เป็นแปดสองสอง
ครับ ตัวที่ที่ให้แท้ๆนั่นบ่แม่นตัวนี้ครับ คือเพิ่นเสียงว่าถ้าจะออก ของเลขของวัดนุ่นปานุ่นยอดนี่ ให้เลขทูบเสียงนี่ให้ออกเป็นแปดสองสองครับ
ท่านเห็น
<laughs> มีแต่บ้านอื่นบ่ครับ เจ้าภาพเพิ่นค่าติดธุระอยู่ที่
มงหวานนี่
หวาน มันต้องย่อยบ่มีเห็นบ่มีแต่พระอาจารย์
อันนี้อยู่วัดเนี่ยนะ
ครับผมอ๋อครับ วัดตนยอ
รอสักครู่ครับยังไงก็ชัดเจน
ว่ามันเลขสองนั่นแหละ
สองหรือแปดแปดสองแปด
ผมว่าเลขสอง
เป่าแล้วแม่เป่า
เดี๋ยวใจเย็นใหม่แล้วล่ะ
เป่าเป่าออกก็ยังจะไม่ไว้
โอ้ยานเป็นเลขศูนย์เนี่ยบัดพี่น้องบ่ได้ศูนย์ก็เลข
รอลุ้นครับรอลุ้น
ว่าเรื่องพอน้ำ
ถ้าเลขทูบเสียงออกแปดสองสองพระอาจารย์ว่า เลขที่จะปล่อยในวันนี้จะเข้าตรงๆสามตัวเลยนะครับ นี่แหละครับ คือท่านจะก่อสร้างองค์พระนะครับ องค์พระใหญ่ สูง สิบหก เมตรนะครับ หน้าตักกว้าง สิบจุด ศูนย์ห้า หรือ ห้าศูนย์ นะครับ หน้าตักกว้างขององค์พระแต่ส่วนสูง ขององค์พระคือ สิบหก เมตรนะครับ ซึ่งได้ออกไปแล้ว หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับ ก็รอติดตามนะครับว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้า หกเก้าเก้าหก แล้วครับ ซึ่งแอดเองก็ได้มาถ่ายทำ แต่ก็ เล่นแต่สามตัวนะครับ ซื้อ ซื้อแต่สามตัว สองตัวไม่ได้จัดนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งกำลังจะก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ก็รอจตุปัจจัยจาก ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ร่วมบริจาคมากับทางวัดนะครับ หากท่านใด มีจิตใจที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ก็ ติดต่อมาได้ที่พระอาจารย์ วัดป่าโนนยอได้นะครับ ต่อโดยตรง กับพระอาจารย์วัดป่าโนนยอ ได้เลยนะครับ นะครับชื่อวัดนะครับชื่อวัดวัดป่า ร่วมจิตสันติสุขวัฒนธรรมนะครับ ก็รอติดตามตัวเลขแนวทางภายใน อีกบ่โดนมานานนะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็จะได้ปล่อยภายในมื้อนี้แหละครับ ก็รอเวลาไปก่อนนะครับเนาะ พระอาจารย์วัดป่าโนนยอจะปล่อยวันนี้นะครับสามตัวตรงๆ แล้วก็สองตัวนะครับ จะปล่อยวันที่สิบสอง นะครับของงวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมหกสี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ยุติการถ่ายการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ